สวัสดียามเช้านะครับ วันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ตื่นนะครับ วันนี้เราจะพามารดน้ำต้นไม้นะครับ ในสลัมเกษตรที่บ้านผมเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูต้นไม้หลากหลายที่ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสลัมเกษตรที่บ้านของบ่าวเจิ้นเกษตรหลังบ้านวันนี้นะครับ อันนี้เรามารดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ ตอนเช้านะครับ เราต้องสเปรย์น้ำต้นไม้ อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นต้นพันธุ์อ้อยสุพรรณ ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้กำลังเพาะชำอยู่นะครับ อันนี้ในในกระถางตัวนี้จะเป็นอ้อยสุพรรณ ห้าสิบ นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นมะม่วงนะครับ พันธุ์ อาร์ ทู นะครับ อันนี้ปลูกได้ปีที่สามนะครับ ปีที่สามโตขนาดนี้ลูกดกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำนะครับ ความดกนะครับ และความลูกใหญ่ของต้นมะม่วง อาร์ ทู อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ตามมาตรงนี้นะครับ เราสเปรย์น้ำอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำเหมือนกันนะครับ จะเป็นพันธุ์ อาร์ เค ศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหลุมนะครับ แล้วก็จะสเปรย์น้ำตรงนี้นะครับกำลังเกิดนะครับ อันนี้ปลูกไว้หลุมที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ หลุมที่สองนี่ก็เป็น อาร์ เค เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ เค ศูนย์สาม นะครับ เป็นพันธุ์คั้นน้ำนะครับ ด้านนู้นด้วยนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะ แล้วก็นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์อ้อยดำสายน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้กำลังเพาะอยู่นะครับ แล้วกำลังจะขึ้นหน่อนะครับ เป็นต้นพันธุ์นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ จะเป็น ส้มเขียวหวานนะครับ พันธุ์บางมดนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์บางมด เพิ่งปลูกได้ หกเดือนนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกได้หกเดือนนะครับ ต้นกำลังงาม แล้วก็สเปรย์น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เราให้ก็จะเป็น ชาดอ้อยนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ถัดมานะครับ ต้นถัดมานะครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นส้มโอนะครับ เป็นส้มโอเนื้อแดงนะครับ ส้มโอแดงนะครับ ตัวนี้สั่งมาออนไลน์เหมือนกัน อันนี้ปลูกได้สองปีละ แต่ต้นยังไม่โตนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเร่งสเปรย์น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ต้นส้มโอแดงต้นนี้ก็ปลูกมา สองปีอายุ ยังไม่น่าจะใกล้ออกดอกนะครับ แต่เรากำลังเร่งในการดูแลอยู่นะครับ เพื่อให้เขาออกดอกเร็วนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ด้านด้านข้างนะครับ ต้องบอกสลับเกษตรจริงๆพื้นที่แคบมากนะครับ มีหลากหลายพื้นที่นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ เพิ่งปลูกได้สองอาทิตย์นะครับ อันนี้ปลูกได้สองอาทิตย์กำลังจะติดลูกนะครับกำลังติดลูกแล้ว นี่นี่นี่ลูกของเขานะครับ มะเดื่อฝรั่งนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็เป็นมะเดื่อฝรั่งเหมือนกันนะครับ ปลูกได้สองอาทิตย์นะครับกำลังติดลูกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกกับชานอ้อยนะครับ แล้วตามมาด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปิดน้ำนะครับ เราจะสเปรย์น้ำไปด้วยนะครับ มาครับมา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 เราเพิ่งเปิดน้ำสเปรย์นะครับ มันจะเป็นซอกสลัมเกษตรนะครับ จะเป็นเส้นทางที่เดินไปดูต้นไม้แต่ละวันนะครับอ่า อันนี้ก็จะมีการเลี้ยงปลาหางนกยุงนะครับ มีปลาหางนกยุง เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ อันนี้เขาก็จะขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับอ่า มุมฝั่งซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ ก็จะเป็นอ่า ละมุดกรอบนะครับละมุดกรอบนะครับ ตัวนี้ก็ออกลูกเยอะแล้วนะครับ นี่ ติดลูกเยอะแล้วนะครับละมุดกรอบนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะพามาดูว่าการดูว่าละมุดแก่หรือไม่แก่ เราจะเก็บยังไง เก็บไปบ่มยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นต้นละมุดกรอบ อันนี้ก็ปลูกได้สองปีครึ่งนะครับสองปีครึ่งก็เป็นลูกแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ ก็จะเป็นมะม่วงมหาชนกนะครับ ที่เราทำคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็สเปรย์น้ำเหมือนกันนะครับ สเปรย์น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ย คอกกับปุ๋ยชานอ้อยนะครับ อันนี้ก็เป็น สองต้นแล้วนะครับตัวนี้อุ้ย ม่นมาม่นมาตามมาตามมาอ่าอันนี้จะเป็นต้น อ่าเขาเรียกว่าต้นตะลิงปิงนะครับ ต้นตะลิงปิง อันนี้เพิ่งปลูกได้ปีครึ่งนะครับ ปลูกได้ปีครึ่งตอนนี้การสเปรย์ให้น้ำนะครับ พอเราเริ่มให้น้ำเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกดอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นช่อดอกของเขาแล้วนะครับ ตะลิงปิงตัวนี้เราจะใช้แทนอ่าใช้กินเป็นเปรี้ยวก็ได้ หรือจะเอาไปเชื่อม หรือจะเอาไปทำแกงนะครับทำต้มนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่มาจากภาคใต้นะครับ นะครับ พอเราให้น้ำให้สเปรย์น้ำแล้วเขาเริ่ม อ่าจะออกดอกแล้วนะครับ ตัวนี้เขาเริ่มจะออกดอกแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ เป็นต้นตะลิงปิงนะครับเขาจะใช้แทนมะนาวนะครับ ในช่วงที่มะนาวขาดแคลนนะเขาจะใช้ความเปรี้ยวของต้นตะลิงปิงเนี่ยแทนมะนาวนะครับ ในการต้มยำแกงส้มหรืออะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของแกงใต้แล้วก็ อ่าเขาจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ต้นถัดมานะครับ ต้นเป็นมะนาวแป้นลำไพนะครับ ตัวนี้เป็นมะนาวแป้นลำไพนะ กำลังโตนะครับเพิ่งเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะครับ ตามมาข้างหลังเลยนะครับ <coughs> จะพาม่นไปดู <laughs> จะพาม่นไปดูป่าสลัมเกษตรของผมนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น เฉียบนะครับ เฉียบหรือ <coughs> เฉียบหรือน้อยนาหรือบะเขียบบ้านผมเองนะครับ ตอนนี้จะเป็นน้อยนาพันธุ์เพชรปากช่องนะครับ เป็นน้อยนาลูกใหญ่นะครับ ก็ได้กินผลแล้ว อันนี้ปลูกไปสองปีแล้วเหมือนกันสองปีสองปีครึ่งแล้วล่ะตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตัดแต่งกิ่งอีกทีนึงเพื่อให้เขาได้ออกดอกนะครับ เพราะว่าน้อยหนาหรือเฉียบเนี่ยเอ่อการ ที่เขาจะออกดอกเนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้ต้นสูงมากนะครับเราก็จะตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆแล้วก็พอเขาออกยอดใหม่นะครับ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งพอเขาออกยอดใหม่เขาจะออกพร้อมกับ อ่าดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่ตัดแต่งไปแล้ว แล้วก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ตามมานะครับ อ่าตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นมะปรางนะครับ ต้นมะปรางที่ดูแลค่อนข้างดีแต่เขาอยู่ในพื้นที่ร่มนะครับเขาก็เลยโตช้าหน่อยนะครับก็พยายามดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับตัวนี้เราก็จะให้ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยชาดอ้อยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ปลูกได้สองปีเหมือนกันนะครับสองปีแต่ต้นโตช้ามากนะครับโตก็ประมาณสักร้อยเก้าสิบเซนประมาณนี้ นะครับเราก็จะสเปรย์น้ำนะครับสเปรย์น้ำ เออสเปรย์น้ำนะครับแต่มีต้นมะปรางกับต้นมะยงชิดที่คล้ายๆกันแต่ใบของเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันสักทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น เขียบนะครับหรือน้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่องที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับอันนี้นะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเนี่ยเขาจะออกยอดใหม่พร้อมกับช่อดอกนะครับให้ดูนี่เลยนี่เลยนี่เลยเนี่ยครับ พอเขาออกยอดใหม่เนี่ยเขาจะออกมาพร้อมกับช่อดอกด้วยนะครับเราจะตัดแต่งกิ่งไม่ให้เขาสูงจนเกินไปถ้าเขาสูงนะใบเขาจะดกหนานะครับ อันนี้ปลูกได้ไปสองปีครึ่งเหมือนกันนะครับเหมือนกับต้นนู้นเปิดปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นช่อดอกของเขียบพันเพชรปากช่องนะครับอ่าด้านหลังนี่ครับ อันนี้เป็นละมุดเหมือนกันละมุดพันธุ์ใหญ่ละมุดไข่นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาจะปลูกด้วยเมล็ดนะครับเพาะด้วยเมล็ดปลูกนานแล้วต้นนี้สามปีกว่าแล้วจะสี่ปีแล้วแต่ว่าการเพาะต้นไม้ด้วยเมล็ดเนี่ยเขาจะออกผลช้านะครับจะออกผลช้าแต่ต้นเขาจะแข็งแรงเพราะเขาจะมีรากแก้วด้วยนะครับอันนี้เราก็จะสเปรย์น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกเหมือนกันนะครับปุ๋ยคอกแล้วก็ชานอ้อยนะครับปุ๋ยเคมีเราก็จะให้บ้างนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยเราก็จะให้อ่าสองเดือนครั้งประมาณนี้นะครับ ต้นถัดมานะครับต้นถัดมาต้นนี้นะครับ ต้นถัดมาต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะครับต้นมะยงชิดดูใบของต้นมะยงชิดกับต้นมะปรางนะครับคล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันเลยสักทีเดียวนะครับใบของมะยงชิดก็จะออกเรียวเรียวยาวนะครับเรียวยาวมากกว่านะครับส่วนของต้นมะปรางก็จะออกใบป้อมๆนะครับใบคล้ายๆกันต้นคล้ายๆกันลักษณะการโตก็คล้ายกันมากนะครับก็คือโตค่อนข้างช้านะครับอันนี้ปลูกมาได้สองปีครึ่งแล้วเหมือนกันนะครับสองปีกว่าๆเกือบจะสามแล้วแต่ยังไม่ถึงสามหรอกเป็นสองปีครึ่งนะครับก็ต้นโตประมาณสักน่าจะได้ประมาณสองเมตรตอนนี้นะครับแต่ก็เขาก็พยายามที่จะออกดอกแล้วนะครับแต่เขายังไม่ติดลูกนะครับอันนี้เป็นร่องรอยของการ ออกดอกนะครับ ร่องรอยของการออกดอกของมะยงชิดแต่เขายังไม่ติดลูกนะครับยังไม่ติดลูกนี่ นะครับอันนี้เราก็พยายามดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับในการที่จะให้เขาออกดอกนะครับอ่าต้นถัดมานะครับต้นถัดมาต้นนี้เป็น กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ กระท้อนปุยฝ้ายซื้อมาปลูกอันนี้สองปีครึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็แต่เขาต้นโตนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับต้นกระท้อนเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็ต้นโตต้นโตค่อนข้างเยอะนะครับเป็นกระท้อนปุยฝ้ายซื้อมาปลูกด้วยกันสองต้นพร้อมกันนะครับต้นนี้ ยังไม่เห็นช่อดอก นะครับยังไม่เห็นช่อดอกแต่อีกต้นหนึ่งมีช่อดอกแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วเราจะทำคลิป ตัดเป็นช่วงๆของไม้แต่ละต้นมาให้ดูนะครับ และก็ถัดมานะครับ ถัดมาตอนนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ อันนี้นะครับ เป็นละมุดไข่เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ลูกดกมากนะครับ ลูกกำลังดกนะครับ และออกดอกนะครับ หลังจากที่เราสเปรย์น้ำให้สม่ำเสมอนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยชานอ้อย เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชานอ้อย แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ สิบห้า สิบห้า เราก็ให้เช่นเดียวกันนะครับ บวกอีกตัวหนึ่งนะครับ พอเราให้ปุ๋ยที่เป็นเปลือกไข่นะครับ ปุ๋ยเปลือกไข่เข้าไปเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เขากำลังออกดอกเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับ มาดูนี่นี่นี่ นี่ช่อดอกนะครับ ช่อดอกเขาออกเยอะมากนะครับ แล้วก็ออกแทบทุกช่อเลยนะครับ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเปลือกไข่ไปนะครับ อันนี้เขาจะติดค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เขาออกช่อดอกมาตัวนี้ ถ้าเขาติดดอกติดลูกมาทั้งหมดเนี่ยกะว่าต้นนี้ก็ รับแทบไม่ไหวเหมือนกันนี่นะครับ ช่อดอกเขาออกเยอะมากนะครับ อันนี้คือช่อดอกหมดเลยนะครับ ที่เขาพร้อมที่จะออกลูกนะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ มาดูด้านนี้ได้นะครับ ตอนนี้เป็นต้นละมุดไข่นะครับ เป็นละมุดลูกใหญ่ไม่ใช่ละมุดกรอบนะครับ แต่ต้นแรกต้นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นละมุดกรอบนะครับ อันนี้ดูช่อดอกของเขาครับ เขาออกทุกช่อเลยนะครับ ตอนนี้เราให้ปุ๋ยเปลือกไข่ไปนะครับ เขาติดทุกช่อเลยนะครับ ดูนะครับ ถ้าออกลูกติดลูกทั้งหมดเนี่ยกะว่าต้นนี้เกือบจะหักเลยนะครับ อันนี้นะครับ ช่อดอกเขาก็บานแล้วนะครับ ไม่ว่าช่อดอกด้านบนนะครับ เขาติดทุกช่อเลยนะครับ มีทุกช่อเลยทุกก้านเลยนะครับ ทุกกิ่งเลยนะครับ นี่ออกมาก็มีช่อดอกหมดเลยนะครับ ต้นเขาจะดกมากนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าในอนาคตไม่เกินสองเดือนเนี่ย ลูกเขาจะดกเต็มต้นมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อันนี้เขาจะเป็นลูกใหญ่นะครับ นี่ นี่ดูละมุดลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่นะครับ เป็นละมุดลูกใหญ่ อันนี้ยังไม่แก่จัดนะครับ ยังเก็บไม่ได้นะครับ แล้วก็ การให้ปุ๋ยของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การสเปรย์น้ำนะครับ เนี่ยครับ มีทุกช่อเลยนะครับ มีทุกยอดเลย นี่ มีทุกยอดเลยนะครับ ออกออกทุกช่อเลยนะครับ ค่อนข้างดกเลยนะครับ ดกมากๆเลย อันนี้ก็กำลังนะครับกำลังออกดอกนะครับ อันนี้จะเป็นต้นละมุดนะครับอ่าส่วนด้านหลังของตากล้องของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ เราปลูกได้ปีครึ่งนะครับต้นนี้แค่ปีครึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสลัมเกษตรจริงๆ หนาแน่นด้วยต้นไม้จริงๆนะครับ อันนี้อ่าบักม่วงน้ำดอกไม้เออหรือมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เป็นปีแรกที่เขาติดดอกนะครับ แล้วก็ติดผลไม่เยอะนะครับ <coughs> เขาก็จะมัวแต่การแตกยอดนะครับ ต่อยอดนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเติบโตนะครับ หลังจากที่เราสเปรย์น้ำและให้ปุ๋ยดูแลให้น้ำเป็น เขาเรียกว่าให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เขาก็จะแตกยอดนะครับ อันนี้เป็น ลูกปีแรกนะครับ เป็นดอกปีแรกแล้วเป็นลูกปีแรกด้วยนะครับ เป็นมะม่วงพันน้ำดอกน้ำดอกไม้พันสีทองนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้พันสีทอง แต่ไม่รู้ว่า เขาจะต้มลาวผมหรือเปล่านะครับ ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นน้ำดอกไม้พันสีทอง แต่ปกติมันต้องออกเป็นสีทองแล้วไหม หรือว่าต้องเป็นสีเขียวแบบนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ดอกด้านล่างนะครับ เขาก็พยายามที่จะเปล่งออกมานะครับ เปล่งพร้อมที่จะติดดอกให้เราติดลูกให้เราแต่ว่าไม่รู้จะติดได้มากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเขาติดลูกปีแรกนะครับลำต้นก็ไม่ใหญ่นะครับลำต้นก็ประมาณสัก หกนิ้วนะครับ เป็นต้นเสียบเสียบเสียบยอดนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ซื้อแบบไม้ตอนมานะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ เป็นลำไยอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์สีชมพูเหมือนกันนะครับ อันนี้มีการตกแต่งนะครับ มีการตกแต่ง มีการตกแต่งกิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใบเขาหนาเกินไปนะครับ และการสเปรย์น้ำเราก็จะสเปรย์ให้แบบนี้นะครับ สเปรย์เรียกว่าให้สเปรย์น้ำสม่ำเสมอในช่วงที่เขาติดดอกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยแบบหนึ่งนะครับ เป็นจาวปลวกนะครับ จาวปลวกในพื้นที่นี่แหละเราขุดมาแล้วก็เอามาใส่รอบๆโคนต้น แล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำปกตินะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ผสมกันนะครับ ดอกของเขานะครับที่ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ทุกช่อเลยนะครับ ทุกกิ่งที่ที่ตัดไปนะครับเขาก็จะออกดอกใหม่นะครับ ออกดอกหมดเลยนะครับ อันนี้ดอกก็จะดกมากนะครับ นี่ก็เป็นดอกปีแรกเช่นเดียวกันนะครับ ต้นลำไยต้นนี้ปลูกได้สองปีนะครับ ปลูกได้สองปีนะครับ ก็จะออกดอกทุกช่อเลยนะครับ ตอนนี้ดอกค่อนข้างดกเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอดูอยู่ว่าหลังจากที่เราดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยแล้ว ผลผลิตนะครับ การติดลูกของเขาเนี่ยจะเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ดอกกำลังบานนะครับ ก็จะมีผึ้ง มีต่อ มีแตน มีหลากหลายนะครับ แมลงมาคอยตอม เราจะไม่ได้พ่นพวกเคมีอะไรนะครับ เพื่อให้แมลงเนี่ยเขามาตอมเพื่อผสมเกสรให้เขาติดลูกเยอะๆนะครับ การสเปรย์น้ำเราจะสเปรย์น้ำค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ให้ให้น้ำเขามากมากมากพอสมควรประมาณวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันเว้นวันนะครับ วันละหนึ่งชั่วโมงอันนี้รอบๆต้นนะครับ ต้นเขาจะเป็นทรงพุ่มนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่โล่งหลังต้นนี้นะครับ ปลูกอยู่หลังบ้านนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่โล่งแล้วต้นเขาก็ค่อนข้างจะเป็นพุ่มนะครับ ใบหนานะครับ เราก็เลยต้องตัดแต่งกิ่งด้านล่างเนี่ยครับ ตัดแต่งกิ่งออกนะครับ เพื่อที่จะให้แดดเขาส่องถึงลำต้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดพวกเชื้อรานะครับ ถ้าเกิดว่าแดดส่องไม่ถึงลำต้นเนี่ยอาจจะเกิดเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้ต้นเขาเนี่ยเออมีหนอนมีด้วงมีอะไรมาแทะนะครับ ก็เลยต้องตัดแต่งกิ่งออกให้กิ่งไม่ต้องหนามากนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวว่าเราตัดแต่งกิ่งแล้วแต่ละยอดเนี่ยเขาก็ยังออกดอกนะครับ อันนี้ดูรอบๆได้เลยนะครับผึ้งเยอะมากนะครับ อากาศเช้าวันนี้นะครับ เช้าตื่นเช้ามาเนี่ยคืออากาศสดใสมาก และกลิ่นของดอกลำไยนี่กลิ่นหอมนะครับ เป็นคล้ายๆดอกกลิ่นดอกไม้เลยนะครับ กลิ่นหอมนะครับ ตอนนี้กำลังเบ่งบานนะครับ เบ่งบานพร้อมที่จะติดลูกให้เรานะครับ แล้วเราจะถ่ายคลิป <coughs> อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าหลังจากที่เขาออกดอกไปนะครับ ลูกเขาจะติดดกแค่ไหนนะครับอ่าถัดมาปุ๊บ อันนี้คือต้นต้นอะไรครับ ปลูกได้ปลูกได้หกเดือนเองนะครับ ตอนนี้ปลูกหกเดือน คือต้น ต้นส้มเขียวหวานนะครับ อันนี้พันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ ต้นด้านหน้าบ้านเป็นพันธุ์บางมดนะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ เราก็ดูแลเหมือนกันนะครับ ดูแลโดยการ ให้น้ำนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดินจาวปลวกนะครับ ดินจาวปลวกที่เราได้จากนี่แหละ จอมปลวกข้างๆนี่แหละนะครับอ่าจาวปลวกนี้เขาจะมีธาตุอาหารในดินค่อนข้างเยอะนะครับ ในดินของจาวปลวกเนี่ยเราก็เอามาใส่ต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้อ่าเขียวแล้วก็แล้วก็เขียวแล้วก็ต้นไม้งามนะครับทำให้ต้นไม้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับตัวนี้โรคอ่าพวกใบนะครับ พวกหนอนแทะใบเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรนะครับ เพราะว่าเราปลูกเป็นธรรมชาติจนกว่าเราจะเห็นว่า พวกศัตรูพืชเนี่ยมันกินใบหรือว่าทำลายต้นเนี่ยหนักจริงๆเราถึงจะใช้ยานะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ยานะครับ อันนี้จะเป็นแหล่งแหล่งปุ๋ยนะครับ ก็คือจาวปลวกข้างๆนี้เองนะครับ เราก็จะเอาจาวปลวกอย่างตรงนี้แหละนะครับ มาใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ต้นลำไยข้างหลังนะครับ อันนี้ดินจากจาวปลวกนี่ก็จะมีมีมีประโยชน์นะครับ มีเขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะในการเอามาใส่ต้นไม้นะครับ เขาจะเติบโตเร็วนะครับ ปิ้งเข้ามาทั้งหลังคอยนะครับ ทั้งหลังคอยคือมะขามแปรนะครับมะขามแปรหรือมะขามเทศนะครับ เป็นมะขามเทศพันยักษ์นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาปลูกสองต้นนะครับ อันนี้ปลูกได้สามปีแล้วนะครับสามปีเต็มแล้วนะครับ แล้วก็มีการโค่นนะครับ เพราะต้นเขาใหญ่และใบหนานะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ตอนนะครับ ที่ไม่มีรากแก้วพอปลูกไปเนี่ยรากเขาก็จะไม่แข็งแรงเพราะต้นเขาใหญ่และใบหนาใบดกเนี่ยจะทำให้ต้นเขาเอ็นล้มนะครับ อันนี้ต้นเอ็นล้มนะครับ เราต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งเพื่อให้เขาขึ้นใหม่นะครับ และจะต้องตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้นพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันจะสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะต้นใหญ่ทำให้ดูแลยาก <coughs> ทำให้เบิ้งยาก <coughs> หนามหนามก็ไม่เยอะนะครับ เบิ้งยากอะหนามบ่หลายดอกเนี่ยแต่ว่าดอกกำลังดกนะครับ ดอกกำลังดกและกำลังติดผลเลยนะครับ ตัวนี้อ่าเป็น มะขามเทศนะครับ พันยักษ์นะครับมะขามเทศยักษ์นะครับ อันนี้กำลังติดผลนะครับ ติดผลกำลังออกดอกนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไม่ได้ให้น้ำอะไรมากนะครับ ไม่ได้สเปรย์น้ำมาก แต่ว่าเราจะดูแลกิ่งของเขานะครับ เพราะเขาอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้หลากหลายด้วยสลัมเกษตรของผมเนี่ยมีต้นไม้เยอะนะครับ ก็เลยต้องคอยตัดแต่งกิ่งเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ให้เขาต้นใหญ่เกินไปนะครับ ต้นถัดมานะครับ ต้นถัดมานะครับ อันนี้เป็นไม้ที่ทดลองปลูกนะครับ ซื้อมาจากทางใต้นะครับ คือ ต้นต้นอะไรครับ อันนี้รู้จักต้นอะไรครับ ต้นมัง มัง มังสวิรัติ <laughs> ไม่ใช่นะครับบอแมนด้วยอันนี้คือต้นมังคุดนะครับ เป็นไม้ที่ชอบขึ้นในพื้นที่ดินกร่อยที่แบบค่อนข้างเค็มนะครับ ในโซนภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ก็จะปลูกได้ค่อนข้างดีนะครับ อันเนี้ยก็ซื้อมาปลูกต้องบอกเลยว่า อันนี้ยอมรับจริงๆว่าทดลองปลูกแล้วดูแลยากพอพอสมควร เพราะว่าเขาไม่ชอบอากาศแล้วก็ดินแถวแถวภาคแถวบ้านเรานะครับ คือแถวโซนอีสานเนี่ย ปลูกค่อนข้างยากนะครับ ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับ แต่ว่า เขาจะโตช้านะครับ อันนี้ทั้งสเปรย์น้ำเติมให้ปุ๋ยนะครับ อันนี้คือยอดเก่าที่เขาเคยขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็ตายจากยอดลงมานะครับ แล้วก็ดูแลดูแลดูแลขุนเขาเรียกว่าขุนบ้านผมเรียกว่าขุน ให้เขาขึ้นใหม่ขึ้นยอดใหม่นะครับ ดูแลขึ้นมาปุ๊บเขากำลังแตกยอดใหม่นะครับ แต่ก็ก็ยังช้าอยู่นะครับ อันนี้ปลูกมาได้สามปีแล้วเหมือนกันนะครับสามปีได้ต้นแค่นี้นะครับ ยังไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบด้วยซ้ำนะครับ ประมาณร้อยหกสิบปลายๆนะครับร้อยหกสิบเซนนะครับ ต้นของเขาก็จะให้ทั้งปุ๋ยนะครับรดน้ำให้ปุ๋ยเนี่ยคือครบเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เขาโตช้าเขาเขาต้องบอกว่าเขาไม่ใช่ไม้พื้นพื้นเพของฝั่งโซนอีสานมันเลยปลูกยากไม่เหมือนพวกลำไยหรือขนุนหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็พยายามดูแลนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะดูว่าเขาจะโตต่อไปไหมหรือจะตาย <laughs> อ่า <coughs> ถัดมานะครับ ตัดภาพไปยังสนามนะครับ ตัดภาพไปยังสนามแอนแอนนี่คือต้นอะไร ต้นอะไรครับ ต้นอะไรครับ เอ่อไม่รู้ภาษากลางเขาเอิ้นอีหยังนะหรือว่าเรียกอะไรนะครับถ้าบ้านผมเรียกบักสมกีมานะครับ หรือบักสมเกี้ยงนะครับอ่าจะเป็นลูกคล้ายๆมะนาวนะครับ แต่ว่าเขาจะมีความหวานไม่มีไม่มี ไม่มีหนามนะครับ ตัวนี้ไม่มีหนามนะครับ นี่เขาติดลูกแล้วนะครับ ปลูกได้ปีหนึ่งนะครับ อันนี้ปลูกได้ปีหนึ่งนะครับอ่าเป็นไม้ที่แบบตอนมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผลพลอยได้คือกะเพรานะครับกะเพรางามมากนะครับ อันนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยเช่นเดียวกันนะครับอ่า แล้วก็ เราก็ดูแลต่อไปอีกนะครับ ต้นถัดมานะครับ ต้นถัดมาต้นถัดมาถัดมาแอนปิงอันนี้นะครับ ชื่อต้นว่าลูก ลูกไม่ท้อลูกขยัน <laughs> นี่คือลูกท้อนะครับ ลูกท้อเราก็ปลูกมาได้ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งแต่ต้นแค่นี้เราพยายามที่จะไม่ให้น้ำเขามากนะครับ เหตุผลเพราะว่าเขาเป็นไม้พุ่มค่อนข้างต้นใหญ่นะครับ เพราะว่าพื้นที่เขาจำกัดเขาจะคุมต้นไม้ตัวอื่นนะครับเราก็ให้เขาโตช้าๆนะครับ แต่ก็ให้เขาโตนะ แต่บอกว่าให้โตช้าๆไม่ได้ให้โตเร็วนะครับ อันนี้คือลูกท้อนะครับปลูกได้หนึ่งปีนะครับ ถัดมาด้านในอีกนะครับ อันนี้คือลึกเกษตรสลัมเกษตรจริงๆนะครับ อันนี้คือต้นอินทผลัมนะครับ ต้นอินทผลัมตัวนี้ก็ปลูกอยู่ลึกนะครับ ปลูกอยู่ลึกแต่ยังไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย แต่ว่า เขาเป็นไม้ใหญ่เหมือนกันไม้ต้นใหญ่ ฉะนั้นเราเราก็เลยแบบไม่ได้ให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรแบบดูแลดีมากนะครับ ส่วนต้นอื่นเราดูแลดีมาก แต่ว่าต้นเนี้ยเราไม่อยากให้เขาโตไว ถ้าเขาโตไวเนี่ยเขาจะปิดบังพื้นที่แถวนี้หมดเลย เพราะเขาเป็นต้นใหญ่นะครับ เป็นไม้ต้นใหญ่นะ แล้วก็ ถัดมานะครับ ตามมาด้านหลังนะครับ อันนี้เราอยู่โซนหลังบ้านนะครับ เราจะเดินเข้าไปอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับนี่ อันนี้ต้นขนุนนะครับที่ออกลูกดกนะครับ ที่เราถ่ายทำไปแล้วนะครับ เป็นต้นขนุนพันทองประเสริฐนะครับ อันนี้ถ่ายทำไปแล้วนะ นี่ลูกก็ค่อนข้างดกนะครับ การดูแลก็คล้ายๆกันนะครับ ถัดมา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 ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นต้นลำไยอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งปลูกในบ้านแล้วเขาต้องเอนไปรับแสงข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในหลังคาบ้านนะครับอ่าหลังคาลงลงเพาะเลี้ยงนะครับลงเพาะเลี้ยงของเรามันก็เลยต้องเอนต้นออกไปนะครับ เพื่อที่จะไปรับแดดข้างนอกนะครับ ตอนนี้เขาก็ออกดอกแล้ว แล้วก็กำลังติดผลอยู่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นต้น มะนาวนะครับ อันนี้จะเป็นต้นมะนาวนะครับ เป็นมะนาวแป้นลำไพนะครับ ลูกกำลังดกนะครับ ตอนนี้คือมันเป็นผลพลอยได้ที่เราลดน้ำสเปรย์น้ำต้นไม้ต้นอื่นนะครับ แล้วเราต่อสเปรย์น้ำเนี่ยต่อสายน้ำหยดออกมาถึงฝั่งนี้นะครับ พอมะนาวเนี่ยเขาได้น้ำเยอะๆเนี่ยเขาจะขี้เกียจออกลูก ต้องให้เขากินแบบแห้งแล้งแห้งแล้งให้น้ำบ้างไม่ให้บ้างเนี่ยเขาจะขยันออกลูก แต่อันเนี้ยให้น้ำมากนะครับเขาก็ออกลูกอยู่นะ แต่ว่ายังไม่พอใจนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นดอกที่เขากำลังออก อ่านี่นะครับกำลังออกดอกนะครับติดผลเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่จริงๆอ่ะเราจะงดน้ำเขาแล้วแหละงดน้ำเพื่อที่จะให้เขาออกลูกได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นมะนาวไปลำไพนะครับ ด้านในนู้นก็จะเป็นต้นมะไฟนะครับ แต่ว่ามะไฟเนี่ยยังไม่ออก ออกดอกแต่ไม่ออกผลนะครับ ต้นด้านในนะครับ ด้านในนู้นนะครับก็จะมีมะไฟด้วยนะครับ แล้วก็หมุนกล้องมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ อันนี้ให้ทายว่าเป็นต้นอะไร อันนี้ทายเป็นต้นอะไรครับ ต้น อันนี้คือต้น เสาวรสหรือต้นบักกะทกโลกบ้านผมนะครับ บ้านผมเรียกบักกะทกโลกนะครับ อันนี้กำลังดูแลต้นนะครับลำต้นของเขายังไม่แก่นะครับ เขามีดอกมาแล้วบางชุดนะครับ แต่ว่ายังไม่ติดนะครับ ยังไม่ติดผล แล้วก็กำลังให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่นะครับ รอการติดผลและออกผลของเขา รอให้เถาเขาแก่ก่อนนะครับ อันนี้ด้านในนะครับ ก็จะเป็นพุ่มนะครับ คือบักกะทกโลก บักกะทกโลกหรือเสาวรสบ้านผมนะครับ อันนี้ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ ต้นใหญ่นะครับ เป็นพุ่มทรงใหญ่นะครับ แต่ว่ายังไม่ติดผลนะครับ ทีนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือนี้นะ เพิ่งปลูกไปหกเดือนนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกไปหกเดือน จะเป็นต้นผักนะครับ เขาเรียกว่าผักอีนูนหรือผักสาบนะครับ ต้นนี้ต้องดูแลค่อนข้างเยอะ เพราะเขาจะมีศัตรูพวกหนอน หนอนหนามนะครับ อันนี้นี่พอหนอนเขาเริ่มกินนะครับ ก็โดนยาไปก็ตายไปแล้วนะครับ อ่ะอันนั้นไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ปลูกนะครับ มันมาจากไหนไม่รู้ เออนะครับ ไอตัวที่เดินข้างบนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นผักอีนูนหรือผักสาบนะครับ ที่ จะออกยอดทั้งปีนะครับ เขาจะกินยอดกินดอกเป็นผักที่ หากินได้ค่อนข้างยาก แล้วก็จะมีราคานะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้คือต้นขนุนนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นต้นขนุนพันแดงสุริยานะครับ อันนี้ปลูกได้สองปีแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เขาก็พยายามที่จะออกลูกอยู่ แต่เขายังเป็นลูกตัวผู้อยู่นะครับ เป็นลูกเล็กอยู่นะครับ ลูกตัวเมียยังยังไม่ติดนะครับ แต่ว่าก็ดูแววแล้วน่าจะไม่นานนี้นะครับกำลังกำลังติดอยู่หลายลูกอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็นลูกตัวเมียหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้พันแดงสุริยานะครับ เป็นขนุนนะครับ ที่ซื้อมาปลูกได้สองปี อันนี้สองปีแล้ว ต้นสองปีแต่ว่าก็ยังโตไม่มากนะครับ ก็ ถือว่าโตเร็วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ติดผลนะครับ ส่วนต้นที่ยังไม่โตมากนะก็ติดผลนะครับอ่าเหนื่อยแล้ววันนี้นะครับ ต้อง วันนี้ก็ต้องขอหยุดการพาชมสวนตอนเช้าเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับในมุมเกษตรนะครับ ในการ บ่อปลากับบ่อกุ้ง เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพาไปดูใหม่นะครับ ถ้าชอบในการเกษตรที่บ่าวเจิ้นเกษตรหลังบ้านหรือสลัมเกษตรนะครับ เกษตรง่ายๆในแบบที่อยากเป็นนะครับพามาดูนะครับ ก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ ยังไงเดี๋ยวบ่าวเจิ้นจะพามาดูเกษตรแต่ละอย่างนะครับ การปลูกการดูแลนะครับ และอัปเดตนะครับ ช่วงที่เขาออกลูกนะครับ ช่วงที่เขากำลังโตนะครับ ตอนนี้ต้นเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้า ชอบยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามไว้นะครับ วันนี้บ่าวเจิ้นนะครับ เกษตรหลังบ้านนะครับ ก็ขอนะครับ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย